สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องทาร่านะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมต้านะครับ วันนี้ก็อยู่กับ GAME RAGNAROK ORIGIN กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Diary Quest กันนะครับว่าใน Diary Quest เนี่ยมีอะไรกันบ้าง และแต่ละอันเนี่ยต้องทำยังไงกันบ้างเนาะสำหรับ Diary Quest เนี่ยคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเป็นประจำอยู่แล้วในทุกๆวันเพื่อที่จะเก็บ stamina หรือเหรียญตาที่ใช้เข้าร่วมกิจกรรมกินอาหารของกิลด์ที่ต้องใช้เหรียญตาทั้งหมด 5 เหรียญที่ไม่ซ้ำแบบกันอ่ะแล้วแต่ละอันเนี่ยเป็นแบบไหนกันบ้างอ๋อผมขอบอกก่อนนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันสุ่มนะแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางวันอาจจะไม่มีอันนี้ บางวันอาจจะไม่มี Monster Test บางวันจะไม่มี ตกปลาอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ดวงนะว่าจะได้อันง่ายหรือยาก อ๋อผมขอบอกก่อนเลยนะว่ามันสุ่มอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหม บางวันผมอาจจะไม่มีบางอันที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับผม อ่ะก็ขออภัยกันด้วยนะ ก็ไปรับชมเนื้อหากันได้เลย อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ quest แรกเลยนะครับ ก็คือ Devil Rushi Research ก็คือ quest นี้เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆทำทุกวันเลยนะ เนื่องจากเป็นหนึ่งใน quest ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ตั๋วในการทำ quest นะครับ และ quest นี้เนี่ยเขาให้ทำอะไรล่ะ ก็คือเมื่อเรากดที่ quest เนี่ยเราก็จะมีแผนที่ให้เลือกที่ Prontera Westfield หรือ Prontera Southfield นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ Prontera Westfield นะ เมื่อเรามาแล้วเนี่ยใน quest ให้เราทำอะไร ไอตัว quest เนี่ยจะให้เราเก็บ Devil Rushi จำนวน 10 ตัวนะครับผม limit ที่ 10 ตัว ก็คือเราจำเป็นต้องเก็บอันนี้ แต่ละอันเนี่ยก็จะสุ่มไม่เหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมได้มาตอนนี้ก็คือเมื่อกี้ผมได้เซนีมานะครับผม ก็จะได้โอลิดิคอนเนี่ยจำนวน2ทับ10 ก็คือเราทำไปแล้ว 2 ครั้งทับ 10 ครั้งนะครับ ต่อมาก็จะได้ไอ้พวกนี้ที่ไม่ซ้ำใครนะครับ พอเราทำเสร็จครบ 10 แล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้ผมเก็บครบ 10 แล้วนะ เรามาดูกันว่าต่อไปเนี่ยเมื่อเราเก็บครบ 10 แล้วเราสามารถเก็บต่อได้ไหม อันนี้ก็คือเป็นการสุ่มอีกนะ อันนี้จะเป็นรางวัลแจ็คพอตที่เราจะได้ลุ้นรางวัลแจ็คพอตอีกทีนะ แต่ละอันเนี่ยก็จะขายไม่เหมือนกันเนี่ย เพื่อนๆสังเกตดู เราจะใช้ SOS Ticket หรือ ตัวอันนี้ อยู่ไหน เนี่ย ที่จะสามารถให้เราเก็บเกิน 10 ครั้งต่อวันได้ ถ้าเรามีนี้ เราก็สามารถเก็บไอ้พวกเดวิลลูชินี่ได้นะครับ ก็จะลบตัวไปเหลือ 14 แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ผมมี 15ก็อย่างที่เห็นเลยก็คือ quest นี้เนี่ยจะเป็น quest ที่ทำให้เราได้ไซนีใช่ครับ และจะได้ของที่ไปขายอีกด้วย อย่างนี้เมื่อกี้ผมสุ่มวงล้อได้เพชรนี่ใช่ไหมก็จะขายได้ 1,350 ก็คือเยอะอยู่พอสมควรนะ นี่อย่างนี้ก็ขายได้ 900 อันนี้ก็ 225 อันนี้ก็ 2,000 ส่วนนี้ก็ 1,000 เมื่อเราได้เซนีมาเนี่ย เราก็จะไปทำอะไรก็แล้วแต่เราเลย สำหรับ quest นี้เป็นอะไรที่ไม่ยากเลยง่ายๆผมขอแนะนำให้ทำอันนี้ อย่างน้อยวันหนึ่งไม่ทำอะไรก็ได้ แต่ขอต้องทำอันเนี้ยคือเพื่อนๆได้ตังค์อ่ะ หาตังค์ง่ายๆสบาย ต่อมาเนี่ยคือ quest Cat Top ใน quest นี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน quest ที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ ticket หรือตั๋วในการทำ quest นะครับ ใน quest นี้เนี่ยก็จะให้เราไปหา NPC ที่อยู่อัลโปต้าที่อยู่ท่าเรือข้างๆคาฟ้านะครับผม เพื่อรับ quest ที่จะสะสมเหรียญในการอัปเกรด medal และอัพไปทำไม medal เนี่ยในแต่ละอันเนี่ยก็จะได้ stat ที่มากอยู่พอสมควร ซึ่งดีมากและ medal เป็นแบบไหนคืออันนี้ครับ นี่คือพวก medal ไอ้พวก stat พวกนี้ก็จะบวกแต่ละอันไม่เหมือนกันอย่างนี้บวก ATK บวก8 MATK และอัพเลเวลต่อไปได้นะครับผมอย่างที่บอกว่ามันสามารถอัพเลเวลได้เนี่ย ที่ใช้เนี่ยอัปเกรดโค้ช20ทับปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย อันที่ 2 ก็จะเป็น Max HP with Physical Damage บวก 1.25% แล้วอันที่ 3 ก็จะเป็น Max HP หรือ Magic Damage บวกตืดตืดตืดเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นอีกส่วนที่ช่วยในการเพิ่มความสามารถใน ตัวละครของเราอีกด้วยนะ แล้ว medal เนี่ยหาจากไหนผมก็จำไม่ได้นะว่ามันเปิดตอนที่เวลเท่าไหร่อ่ะก็ใครรู้บอกผมไปนะผมขออภัยด้วย วิธีที่จะได้ medal มาให้เราคลิกไปที่ medal ที่มุมขวาจอ นะครับ แล้วเลือกสักอันมันจะมีบอกว่าวิธีหาเพื่อปลดสล็อตนี้เนี่ยจะต้องทำยังไง แต่ก็ต้อง เลเวลพอที่จะปลดด้วยนะ มันก็จะมีเลเวลบอกด้วยครับผมครับต่อมาก็จะเป็น quest choice นะครับ ในส่วนของ quest นี้เนี่ยก็จะเป็น quest ที่จำเป็นต้องมีปาร์ตี้นะครับ เพื่อช่วยในการตีมอนหรือไม่มีก็ได้ ถ้า damage พอย้ำถ้า damage ของเพื่อนๆพอนะครับ เพื่อที่จะเคลียร์ monster ในแต่ละ wave แต่ละ wave เนี่ยเมื่อเราตี monster เสร็จหมดในแต่ละ wave เราก็จำเป็นต้องมาที่แท่นเพื่อสุ่ม monster ที่จะได้ว่าเป็นเผ่าจำนวนอะไรต่างๆ ว่าอะไรอีกทีนะครับผมแต่ละ wave เนี่ยก็จะมีเวลาจำกัดด้วยนะ ในของรางวัลเนี่ยก็จะมีบอกหน้าไดอารี่แล้วนะ ว่าได้อะไรบ้าง แล้วพอจบเนี่ยยังมีให้เปิดการ์ดหาอีกด้วยก็มาลุ้นกันอีกทีนะว่าจะได้อะไร quest มันเป็นยังไงผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับผม ต่อมานะครับคือ Fortune Ball ก็คือ quest นี้เนี่ยจะเป็น quest ที่ง่ายที่สุดตั้งแต่ที่เล่นเกมมาเลยแหละ แบบ เป็น quest ที่ง่ายพอสมควรเลยแบบง่ายมากๆอะทำ quest เสร็จปล่อยทิ้งไว้นอนรอเลยแหละนอนรอได้ 15-30 นาทีแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเวลา ก็คือ quest นี้เนี่ยจะเป็น quest ที่เต้นครับใช่ quest เต้นเมื่อเรากดที่คลิกที่ quest เนี่ย NPC ตัวเกมก็จะพาเรามาที่ NPC ที่อิลูน่าที่อยู่เมืองพอนเทล่าหรือตรงที่น้ำพุน้องหัวแดงข้างๆร้านขายยานั่นเองครับที่มีเดวิลโรชิลอยอยู่อ่ะพูดทำไมเนี่ยเมื่อเรากดที่ Diary Fortune Ball ก็จะมีให้เลือกที่จะใช้เวลาเท่าไหร่อย่าง 15 นาทีเนี่ยก็จะใช้ 20 Diary หรือ Ticket Diary เนี่ยอย่าง 40 ก็จะใช้ 30 เพื่อในการเต้นนะครับผม เมื่อเราเต้นจบ เราก็จะได้ของพวกนี้นะครับซึ่งเป็น quest ที่ง่ายมากคือกดทำ quest เลือกเวลานอนรอแค่นั้น ไม่ยาก ใช่ เป็น quest ที่แบบ ทำให้ชีวิตการเล่นเกมดูแบบ สบายขึ้นเยอะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็น quest ที่ ง่ายมากๆกันเลยทีเดียว ต่อมาซึ่งเป็น quest ที่ไม่มีในนี้นะครับผม เนื่องจากวันนี้ที่ผมสุ่มมาคือมันไม่มี quest นี้ก็คือ quest Negative Bell นะครับ quest Negative Bell เนี่ยจะเป็น quest ที่ให้เราตกปลาจำนวน 50 ตัวนะครับผม เมื่อเรากด go ที่ quest NPC ที่เราต้องไปคุยด้วยก็คือ NPC ที่พายอนนะครับ เพื่อไปหา NPC ในการรับ quest นะครับผม และพอเรารับ quest เสร็จก็จะพาเราไปที่จุดตกปลาทำ quest นะครับ ในการตกปลาแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะมีทั้งแบบ auto แล้วคลิกมือในส่วนของ auto เนี่ย ก็จำเป็นต้องใช้ สมุดในการตกปลานะครับ แต่สมุดแต่ละสมุดเนี่ยก็จะใช้ auto ได้ 10 นาทีต่อ 1 เล่มนะ ในส่วนของคลิกมือเนี่ยก็จะเป็นแบบที่ให้เราคลิกไปที่บ่อตกปลาเพื่อในการตก และพอปลาติดก็จะมีคำว่า touch ให้เรากดนะครับผม เราต้องกดเร็วหน่อยนะ เพราะแบบ หลอดค่อนข้างเร็วทีเดียว ก็ตามเนี่ย quest นี้ก็ค่อนข้างง่ายๆ ชิวๆเหมือนกับ quest เต้นเลยแหละ ต่อมาเนี่ยเป็น quest Item Collection นะครับผม ใน quest Item Collection เนี่ยก็จะเป็น quest ซื้อของนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ 2 ครั้งหรือครั้งละ 1 ticket นั่นเอง ก็ให้เราไปคุยกับน้อง NPC ที่ชื่อน้อง Simple นะครับ อยู่ที่ map Alberta กระแดะทำไมเนี่ยกู <laughs> ขอโทษ พอเราคุยกับน้องเสร็จ น้องก็จะให้ quest เรามา ให้เราไปซื้อของตามที่น้องบอกเลยครับ พอซื้อของตามที่น้องบอกให้ ก็จะเสร็จ quest และนำมาส่งกลับให้น้อง แค่เนี้ย quest ก็เสร็จทำอีกรอบก็เหมือนกัน แต่ละรอบเนี่ยซื้อของไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่ว่าน้องน้องเปิ้ลเนี่ยจะให้เราซื้อของถูกหรือของแพงมาให้น้องนะก็แล้วแต่ดวงของทุกท่านแหละว่าหน้าตาดีแค่ไหนอ่ะ ก็ถ้าผมหน้าตาดีหน่อยก็น้องก็ให้ของถูกกับผมแหละ นั่นแหละเนาะต่อมาเนี่ยคือ quest Monster Test ใน quest นี้เนี่ยเมื่อเรากดคลิกที่ quest แล้วเนี่ย ตัว GAME เนี่ยจะพาเราไปที่เมืองมอเทล่าที่มีหุ่นฟาง หรือก็คือซ้ายบนของเมืองมอเทล่าจะมีทหารองค์หนึ่งที่ให้เรารับ quest นะครับ เมื่อเรารับ quest เนี่ยเราก็จะได้ quest ที่ให้เราตี monster มาครับ ใช่ครับ quest ตี monster จำนวน 50 ตัว และเงื่อนไขของ quest นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเพื่อนๆจะไปตี Stem Worm Sky Pet ได้นะครับผม เงื่อนไขของมันคือต้องตี monster ที่เลเวลเท่ากับตัวปัจจุบันของเรา ถึงจะนับเป็นจำนวน 1 ตัวทับ 50 นะครับ นี่ตอนนี้ผมเลเวล 80 ผมก็ต้องไปตี monster ที่เป็น Earth Pit ตัวนี้ครับ ถึงจะนับเป็น 1 ตัว ถ้าเราไปตีตัวนี้เราก็จะไม่ได้นับ quest นะครับ ซึ่งผมมองว่า quest นี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่มีของที่แน่นพอตัวอย่าเพิ่งทำมันเลย เพราะว่าแบบ monster ในภาคนี้เนี่ยตีแรงอยู่พอสมควรเลยแหละ ก็แรงแหละ แต่ถ้าแบบเล่นตาม patch ก็น่าจะพอไหวแหละนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีของก็แนะนำให้ทำ quest นี้ได้ ต่อมา quest Bredam Training อ่านผิดขออภัยด้วยนะ quest นี้เนี่ยจะให้เราไปรับ quest ต่ออีกที คือเป็น quest ใน quest อีกทีนะครับ คือเราต้องเดินไปตาม map ต่างๆ ที่ตัว GAME จะนำพาเราไปนะครับ ในแต่ละ quest เนี่ยจะได้ง่ายได้ยากแตกต่างกันไปอีกนะ เช่นตีมอนไปคุยกับ NPC จะได้ง่ายจะได้ยากก็แล้วแต่ดวงของแต่ละท่านเลยนะ ซึ่ง quest นี้เนี่ยผมไม่ได้ขึ้นภาพให้ดูนะว่ามันเป็นแบบไหน แต่ก็ขอบอกว่า quest นี้เป็น quest ใน quest นะคือเราจะทำทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ในจำนวน 5 ครั้งเนี่ยเราจำเป็นต้องเดินไปที่ต่างๆ ที่ quest ให้เราไปนะครับผม แต่ละ map แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกัน บางตัวอยู่ map อัลเบอร์ตาบางตัวอยู่ map พอนเทล่า บางตัวอยู่พายอน บางตัวอยู่อิสลูดอย่างเงี้ย บางตัวก็ไม่ได้อยู่ใน GAME อ่ะ หยอกหยอกครับหยอก ก็แล้วแต่นะครับ ผมว่าเพื่อนๆจะได้อันที่ง่ายที่ยากก็แล้วแต่ดวงของท่านนะ แล้วอาจจะเกี่ยวกับความหล่อของเพื่อนๆด้วยนะครับ แบบอาจจะได้อันที่แบบยากก็ หล่อน้อยอะครับ ไปแล้วเดี๋ยวมันไส้ไปต่อไปดีกว่าเนาะต่อมาเป็น quest ที่ผมและหลายคนที่ไม่คิดจะทำ <laughs> ผมมาเล่นเกมนี้คือผมไม่คิดจะทำ quest นี้เลยเด็ดขาดคือ Advanced Monster Research นะครับผม Advanced Monster Research เนี่ยก็จะเป็น quest ที่เมื่อเรากดรับมาแล้วตัวเกมมันจะพาเราไปที่ NPC ที่อยู่เมืองกิฟเฟนผมมันจะบอกว่า NPC ตัวนี้อยู่ตรงไหน ก็ดูที่ภาพเลยนะครับผม เป็นคุณลุงที่อยู่ตรงบันไดนะครับผมเมื่อเรารับ quest มาเนี่ยลุงก็จะให้เราไปตี elite 1ตัวครับผม มินิ1ตัวและ MVP อีก1ตัวนั่นเองครับแต่ส่วนมากเนี่ย quest นี้เขาไม่ทำกันหรอก <laughs> เพราะมันยากใครจะบ้าไปตี elite กับมินิ1ตัวถ้าไม่มีคนตียิ่งชิบหายขออภัยด้วยคำหยาบเนาะ ก็ นั่นแหละ ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำนะแต่ก็พอรู้ไว้แหละว่า quest นี้เป็น quest อะไรเพื่อนๆจะได้รู้ว่าควรทำหรือไม่ควรทำอ่ะเรามาต่อกันที่ quest สุดท้ายเลย quest สุดท้ายเนี่ยวันนี้ไม่มีอีกแล้ว เซ็งวันที่อัดไม่มีวันที่แบบดูบางวันแบบเข้ามาเล่นเฉยๆมี งอ quest นี้เนี่ยผมขอบอกให้เพื่อนๆรู้นะครับก็คือเป็น quest ที่เป็น นักท่องเที่ยว1วัน ใช่1 quest เลยแหละ quest นี้เนี่ยคือ quest Century on the Road quest นี้เนี่ยก็เมื่อเรารับมาตัวเกมก็จะพาไปหา NPC ลุงแว่นหรือนักข่าวนั่นเองครับลุงแว่นก็จะให้ quest เรามาไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆที่ตัว quest ให้มานะครับแต่ละภาพเนี่ยลุงก็จะอาจอะไรล่ะก็อาจจะมีบอกว่า map มันอยู่ตรงไหน บางภาพก็อาจจะไม่มีบอกนะครับว่าอยู่ map ไหนหากันให้วุ่นเลยแหละก็เป็น quest ถ่ายรูปนะครับผมก็เล็งกันให้ดีๆล่ะก็จะหามุมกล้องให้จนกว่ามันจะขึ้นรูปกล้องสีเขียวตรงกลางหน้าจอนะครับและกดถ่ายแล้วก็จะสำหรับ quest นั้นเลยลุงแกก็จะให้เราทำทั้งหมด5ครั้งหรือถ่ายทั้งหมด5ภาพนั่นเอง ผมบอกให้เลยว่า quest นี้เนี่ย ก็ขึ้นอยู่ความหล่ออีกนะถ้ามีแบบ มันบอก map มานะไม่พอละ มันโดนดัก ไปแล้วเอาเป็นว่า ก็เป็นกันไงอะไรล่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Diary Quest ว่า quest มีอะไรกันบ้างวันนี้ก็พูดผิดไปเยอะเลยเนาะถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ ขออภัยด้วยนะครับผมหรือถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งถ้าถึง 1,000 sub เนี่ยผมจะดีใจมากๆเลย จะดีใจแบบ ปรับเปลี่ยวหัวใจ หัวใจกระชุ่มชวยไปกับ 1,000 ไลค์ที่ผมได้มาเอ้ย 1,000 sub ฮะ ไม่ใช่มุกแต่พูดผิดจริง วันนี้ก็ขอตัวล่อนไปกด ลาไปก่อนสวัสดีครับ